สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายเอก วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 30 มกราคม 2568 ผมมีข่าวสารสำคัญเกี่ยวกับมาตรการเงินช่วยเหลือ 10,000 บาท ซึ่งกำลังเป็นประเด็นร้อนแรงในขณะนี้ โดยเฉพาะเงื่อนไขล่าสุดที่รัฐบาลประกาศออกมาเกี่ยวกับเฟส 2 สำหรับผู้สูงอายุ และเฟส 3 สำหรับบุคคลทั่วไป เงื่อนไขใหม่ที่มีผลต่อการรับสิทธิ์เป็นอย่างไร ใครอาจถูกตัดสิทธิ์ ฟังให้จบคลิปนี้ครับ 1. เงื่อนไขล่าสุดของมาตรการ 10,000 บาทสำหรับเฟส 2 และเฟส 3 เมื่อวานนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายเผ่าภูมิ โรจนสกุลได้ออกมาชี้แจงเงื่อนไขสำคัญเกี่ยวกับโครงการเงินช่วยเหลือ 10,000 บาท เงื่อนไขสำคัญที่ต้องรู้ เฟส 2 สำหรับผู้สูงอายุ เฟส 3 สำหรับบุคคลทั่วไป หากใครลงทะเบียนไม่สำเร็จจะไม่มีสิทธิ์ได้รับเงิน 10,000 บาท ไม่ว่าคุณจะอยู่ในเฟส 2 หรือเฟส 3 ก็ตาม เงื่อนไขที่กระทบประชาชน ผู้ที่ลงทะเบียนแอปทางรัฐไม่สำเร็จจะไม่มีสิทธิ์สมัครในกลุ่มตกหล่น ผู้ที่เคยลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ แล้วถือว่ามีสมาร์ทโฟนจะไม่สามารถลงทะเบียนเป็นกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนได้ 2. การตรวจสอบสถานะในแอปทางรัฐ และผลกระทบที่เกิดขึ้น หากคุณเข้าไปตรวจสอบสถานะในแอปทางรัฐ แล้วพบข้อความนี้ ณ เวลานี้มีการปิดรับลงทะเบียนไปแล้ว ท่านไม่ได้ลงทะเบียนให้สำเร็จภายในวันที่ 15 กันยายน 2567 หมายความว่า หากคุณอยู่ในเฟส 2 ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป หรือเฟส 3 บุคคลทั่วไปจะถูกตัดสิทธิทุกกรณี คุณจะไม่มีโอกาสไปลงทะเบียนในรอบของกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ผลกระทบที่เกิดขึ้น ประชาชนจำนวนมากที่มั่นใจว่าตัวเองลงทะเบียนสำเร็จแล้ว แต่กลับพบว่าในระบบแจ้งว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จ หลายคนยืนยันว่าได้ลงทะเบียนครบถึงขั้นตอนที่ 3 ซึ่งควรถือว่าสำเร็จ แต่เมื่อไปตรวจสอบกลับพบว่าระบบแจ้งว่าไม่สำเร็จ มีทั้งกรณีของผู้สูงอายุในเฟส 2 และบุคคลทั่วไปในเฟส 3 3. ปัญหาที่พบจากการลงทะเบียนและข้อสันนิษฐาน จากข้อมูลที่รวบรวมจากประชาชนพบว่ามีผู้ได้รับผลกระทบจำนวนมาก คาดว่ามีผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์เป็นหลักร้อยหรือหลักพันคน สาเหตุที่อาจทำให้ลงทะเบียนไม่สำเร็จ ลงทะเบียนถึงขั้นตอนที่ 3 แล้วปิดแอป โดยไม่ทราบว่าต้องกดยืนยันเพิ่มเติม แอปพลิเคชันอาจมีการถอยขั้นตอนจากขั้นตอนที่ 3 กลับไปที่ขั้นตอนที่ 2 ระบบแจ้งเตือนให้ยืนยันตัวตนเพิ่มเติม แต่ผู้ใช้ไม่ได้รับการแจ้งเตือนหรือไม่ได้กลับมาเช็คสถานะอีกครั้ง ข้อสันนิษฐาน อาจเป็นไปได้ว่าแอปทางรัฐมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขหรือแจ้งเตือนเพิ่มเติมภายหลัง แต่เนื่องจากช่วงเวลาของแต่ละเฟสค่อนข้างนานหลายคนจึงไม่ได้กลับมาตรวจสอบอีก 4. ทางออกสำหรับผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์ ช่องทางเดียวที่ภาครัฐเปิดให้ร้องเรียนคือโทรศัพท์ไปที่สายด่วน 1111 หากคุณพบว่าตัวเองถูกตัดสิทธิ์ และคิดว่าไม่เป็นธรรมให้ทำดังนี้ โทร 1111 และแจ้งว่าคุณลงทะเบียนแล้ว แต่ระบบแจ้งว่าไม่สำเร็จ เก็บหลักฐานเช่นภาพหน้าจอการลงทะเบียนหรือหมายเลขอ้างอิงที่ได้รับ ติดตามข่าวสารจากภาครัฐอย่างใกล้ชิด 5. ข้อเสนอแนะถึงรัฐบาล ควรให้สิทธิ์กับผู้ที่มีคุณสมบัติครบถ้วน โดยไม่ต้องพิจารณาว่ามีสมาร์ทโฟนหรือไม่ เปิดให้ลงทะเบียนใหม่ที่ธนาคารของรัฐและหน่วยงานภาครัฐ ช่วยเหลือกลุ่มที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จเพราะข้อจำกัดด้านเทคโนโลยี ควรมีเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือเพื่อให้การลงทะเบียนราบรื่นยิ่งขึ้น หากรัฐบาลยืนยันว่าการลงทะเบียนต้องครบถ้วนก็ควรมีการแจ้งเตือนที่ชัดเจนกว่านี้ และไม่ควรให้เกิดกรณีที่ระบบถอยขั้นตอน โดยไม่มีการแจ้งให้ผู้ใช้ทราบ 6. สรุปข้อเรียกร้องของประชาชน หลังจากที่มีข่าวนี้เผยแพร่ออกไปมีประชาชนจำนวนมากที่ไม่พอใจ และต้องการให้รัฐบาลพิจารณาใหม่ ไม่ใช่แค่ผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์เท่านั้น แต่ลูกหลานของผู้สูงอายุก็ได้รับผลกระทบ หากพ่อแม่หรือปู่ย่าตายายพลาดสิทธิ์เพราะเหตุผลทางเทคนิคลูกหลานของพวกเขาก็ได้รับผลกระทบไปด้วย หากรัฐบาลไม่แก้ไขอาจกระทบต่อความพึงพอใจของประชาชนต่อโครงการและรัฐบาลเอง 7. ปิดท้าย หากคุณเป็นผู้ที่พบปัญหาการลงทะเบียนไม่สำเร็จฝากคอมเมนต์บอกปัญหาของท่านไว้ใต้คลิปนี้ แชร์คลิปนี้ให้กับคนที่ยังไม่ได้รับเงิน เพื่อให้ทุกคนได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง อย่าลืมกดถูกใจกดแชร์และกดติดตามช่องนายเอก เพื่อรับข้อมูลอัปเดตล่าสุดครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไป